ถึงนครสวรรค์
อ่า
พี่อ่ะอยากจะพายุงไปหาเด็กคนหนึ่งซึ่งเด็กคนนี้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาเนี่ยเป็นเด็กวัดแล้วไม่มีเงินแต่วันหนึ่งชีวิตเขาเปลี่ยนไปหนึ่งการที่เขามีฝันสองการที่เขามาจับอาชีพ
ครับ อืม
ในการเป็นนักไลฟ์ไลฟ์พระนะและที่สำคัญเลยใช้ระยะเวลาไม่กี่ปีมีเงินเป็นร้อยล้าน
อืม มีเงินไปร้อยล้าน
เป็นร้อยล้าน
อย่าเพิ่งนะนี่ผมไม่ได้เฟกนะอย่าบอกว่าไอ้รถคันนี้
นี่คือรถเด็กวัดยังไม่จบเท่านี้คุณดูคันนู้นก็คือรถเด็กวัด
รถตู้คันนี้รถเด็กวัด
รถตู้คือรถเด็กวัด Mercedes-Benz อีกหนึ่งคัน
ไอ้สามคันนี้รถ
เป็นของเด็กวัด
ขอไปดูหน้าไอ้เด็กวัดคนนั้นหน่อย
ล่ะเราไปดูกันไป
ตามไปดูหน้าไอ้เด็กวัดคนนั้นตามไปดูผมอยากรู้มันขับปอร์เช่เลยเหรอ
ไป <laughs> มันขับปอร์เช่เลยวงการพระเครื่องหลวงพ่อพัดไม่มีใครไม่รู้จักคนนี้ฮะเสี่ยเกิด
ว่า การพระ
เขารู้จักป่ะพี่
รู้จักสิฮะแนะนำให้ เอฟ ซี รู้จักหน่อย
เด็กเกิดแนะนำตัวเป็นทางการครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมเกิดนครสวรรค์นะครับนะครับชื่อเกิดครับและอยู่นครสวรรค์ก็เลยใช้ว่าเกิดนครสวรรค์
ถ้าอย่างนี้วันนี้ เอฟ ซี เราอาจจะไม่เคยรู้จักหลวงพ่อพัดมาก่อนวันนี้อยากให้เสี่ยเกิดพูดถึงประวัติหลวงพ่อคร่าวๆก็แล้วกันว่าทำไมเนี่ยคนทั้งประเทศจึงแห่กันมาสักการะบูชาหลวงพ่อพัดครับ
ครับ ครับ โอ้โห ครับ หลวงพ่อพัดเนี่ยนะครับพรุ่งนี้วันที่สิบสองพฤษภาคมนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยจะครบหนึ่งร้อยหนึ่งปีแต่ถ้านับตามปีพศจริงๆก็คือหนึ่งร้อยปีนะครับแต่ว่าทางพระพุทธศาสนาเนี่ยเขานับในตั้งตั้งตั้งท้องด้วยก็จะเป็นหนึ่งร้อยหนึ่งปีนะปัจจุบันนี้ก็เจ็ดสิบหกพรรษาแล้วก็เป็นศิษย์สายตรงเลยนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับท่านเป็นหลานหลวงปู่เทศวัดสะทะเลเนี่ยคืออาจารย์หลวงพ่อเดิมท่านมีความเมตตานะครับกับลูกศิษย์ลูกหาทุกคนไม่ว่าคุณจะเป็นใครไม่ว่าเป็นหลวงพ่อเนี่ยตั้งแต่ผมเข้าไปหานะครับใครเข้าไปได้ทุกคนครับพี่หกศูนย์หกหนึ่งเข้าได้หมดทุกคนท่านไม่แบ่งแยกว่าคือใครอะไรยังไงแต่ทุกปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากสถานการณ์โควิดเราอาจจะต้องจำกัดคนเข้านิดนึงนะครับไม่ได้กันนะครับแต่ว่าโควิดซึ่งท่านก็เพิ่งเป็นโควิดเป็นโควิดแต่แข็งแรงก็หายแล้ว
รู้ไหมว่าจากเมื่อก่อนไม่ได้เก็บสะสมพระเลยทำไมอยู่ดีๆจึงเชื่อมั่นว่าเหรียญที่ตัวเองต้องไปโทษนะในวันแรกเข้าไปอ่ะเช่าองค์ละสามร้อยอ่ะเคยคิดไหมว่าอนาคตอีกไม่กี่ปีบางองค์สามปีมูลค่าปั๊บปั๊บปั๊บไปอย่างเร็วเลย
ครับ ใช่ครับ อย่างเจริญพรบนเนี่ยเสกวันที่หกเดือนหกปีหกสามอันนี้หกสี่หกห้าไม่ถึงสองปีนี่ฮะนี่คือเจริญพรบนทั้งหมดอันนี้เป็นเนื้อทองคำครับเนื้อทองคำตอนจองนะครับ เจ็ดหมื่นหกพัน บาทเขาแถมเนื้อเงินลงยาหนึ่งเหรียญปัจจุบันเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับหนึ่งล้านห้าแสนบาท
ครับ เหรียญนี้เหรียญเดียวเท่าไหร่นะ
หนึ่งล้านห้าแสนบาทอันนี้ผมไม่ได้ตั้งราคานะเขาขอซื้อแต่เราไม่ขายเพราะว่าสร้างหนึ่งในเก้าองค์เท่านั้น